สเปคของทั้งสองคันจะสเปคเดียวกันเลยนะครับ ต่างกันที่ออปชั่นครับ ดูคันมีใบดันนะครับ ใบดันมันก็จะช่วยโน้มหญ้าเข้าไปก่อนนะครับ คันนี้จะราคาอยู่ที่ 127,000 บาทนะครับ รวมจัดส่งทั่วประเทศครับ ราคานี้จะยังไม่รวมหลังคากับใบดันหน้านะครับ ก็คือจะเป็นตัวรถพร้อมตัดหญ้าครับ หญ้าก็สูงท่วมหัวคนนะครับ ตอนนี้คันนี้จะวิ่งอยู่เกียร์2นะครับ เห็นไหมครับถ้าหญ้ารกๆถ้าสมมติวิ่งอยู่เกียร์2เนี่ยจะค่อนข้างกินกำลังครับ ถ้าเจอหญ้ารกก็อาจจะต้องวิ่งอยู่เกียร์1บ้างครับ คันนี้ก็วิ่งอยู่เกียร์2เหมือนกันครับ ในลักษณะถ้าหญ้าไม่รกไม่สูงไม่ทึบเกียร์2วิ่งได้สบายครับ ที่ไม่เรียบที่เป็น เนินเป็นหลุมอะไรเงี้ยครับ ตัดได้ครับ ใช้งานได้ครับ ล้อหลังค่อนข้างมีผลครับ อันนี้จะเป็นการกดใบตัดลงต่ำสุดนะครับ ลากดินไปเลยครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาตัดไม่นานครับ ผลิตโดยคนไทยครับ ตอนนี้บริษัทตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ สามารถเข้ามาชมรถได้ครับ ติดต่อได้ที่ช่างก๊อตครับ 0970612929 ครับ ที่ร้านมีให้เลือกครับ เครื่องเบนซิน เครื่องดีเซลครับ ตัวเบนซินจะมีตัวเลือกเยอะหน่อยครับ ก็จะมีเป็นเบนซิน 18 แรง 19 แรงครึ่ง 22 แรงครับ แล้วก็เบนซินที่จะเป็น 2 สูบนะครับ จะเป็น 26 แรงกับ 35 แรงครับ ส่วนตัวดีเซลครับ ก็จะมีของคันในคลิปนะครับ เครื่องทาซาว่าครับ ตัวนี้จะราคาอยู่ จะมีแรงม้านะครับ อยู่ที่ประมาณ 16 แรงครับ ส่วนตอนนี้ของทางร้านก็จะมีวางตัวใหม่ครับ ก็จะเป็นเครื่องคูโบต้าครับ ก็จะแนะนำให้วางเป็นตัว ZT 155 นะครับ 15 แรงสตาร์ทกุญแจครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือวางของคูโบต้าเชียงกงครับ ที่เป็นเครื่อง 2 สูบและ 3 สูบครับ ประมาณ 16 แรง 17 แรง 18 แรงประมาณนี้ครับ สามารถวางได้หมดครับ โอเคครับ สนใจติดต่อได้ครับ มาดูรถที่จังหวัดชัยนาทครับ 0970612929 ครับ ช่างก๊อตครับ